ปรี้ยวก็ใส่เยอะ ถ้าว่าชอบเปรี้ยวก็ใส่ครึ่งเดียว <laughs> อย่าได้ใส่
ผักค่ะ ผักค่ะ ใส่มานะแล้วก็ผักแพรวค่ะนี่ผักแพรว
แหนม กระเทียม อืม อืม กินแหนมเนืองค่ะ คำใหญ่ๆเนาะ อืม มะม่วงนี่อยากใส่เผ็ดก็ใส่ใส่หลายก็ใส่ค่ะแต่เราใส่มะเฟืองมะเฟืองนี่อ่า ชอบ
น้ำแดงแล้วก็น้ำจิ้มแหนมเนืองละค่ะเนาะนี่ค่ะแหนมเนืองเนาะหั่นเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะตัวแหนมเนืองค่ะ ตัวแหนมเนืองนะคะเนี่ย
ครึ่งเดียว นี่ค่ะขาดบ่ได้เนาะผักแพรวค่ะ ผักแพรว แหนมเราใส่ขับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็จะเผ็ดคือเก่าละค่ะ แตง กล้วยแตง กระเทียม อ่า มะม่วง มะม่วงนี่อยากใส่เผ็ดก็ใส่ใส่หลายก็ใส่ค่ะแต่เราใส่มะเฟืองมะเฟืองนี่อ่า ชอบ อืม เปรี้ยวก็ใส่เยอะ ถ้าว่าชอบเปรี้ยวก็ใส่ครึ่งเดียว <laughs> อย่าได้ใส่
ผักค่ะ ผักค่ะ ใส่มานะแล้วก็ผักแพรวค่ะนี่ผักแพรวนะแผ่นแป้งค่ะแช่น้ำเนาะแล้วเราก็จะได้ใส่ค่ะนี่เวลาเราถือน้ำมันก็จะอ่อนๆนะคะจะได้ห่อเนาะ นี่ค่ะ นะแผ่นแป้งค่ะแช่น้ำเนาะแล้วเราก็จะได้ใส่ค่ะนี่เวลาเราถือน้ำมันก็จะอ่อนๆนะคะจะได้ห่อเนาะ นี่ค่ะ
แหนมเนืองค่ะ ผัก แผ่นแป้งค่ะ แผ่นแป้งที่เรามาแช่น้ำเนาะ
นะแผ่นแป้งค่ะแช่น้ำเนาะแล้วเราก็จะได้ใส่ค่ะนี่เวลาเราถือน้ำมันก็จะอ่อนๆนะคะจะได้ห่อเนาะ นี่ค่ะ ผักค่ะ ผักค่ะ ใส่มานะแล้วก็ผักแพรวค่ะนี่ผักแพรว
มะม่วงนี่อยากใส่เผ็ดก็ใส่ใส่หลายก็ใส่ค่ะแต่เราใส่มะเฟืองมะเฟืองนี่อ่า ชอบ
น้ำแดงแล้วก็น้ำจิ้มแหนมเนืองละค่ะเนาะนี่ค่ะแหนมเนืองเนาะหั่นเรียบร้อย นี่ค่ะตัวแหนมเนืองค่ะ ตัวแหนมเนืองนะคะเนี่ย
เป็นน้ำจิ้มค่ะ ยั่วๆเลยเนาะค่ะ แซ่บๆ
ผักค่ะ ผักค่ะ ใส่มานะแล้วก็ผักแพรวค่ะนี่ผักแพรว
ครึ่งเดียว นี่ค่ะขาดบ่ได้เนาะผักแพรวค่ะ ผักแพรว แหนมเฮาใส่เข้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้ที่กันค่ะอย่าได้บ่ผสมหลายนะ ค่ะเดี๋ยวเรือนั่นก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะกินแหนมเนืองค่ะ
กล้วย พริกนี่ยายไลบ่อยากใส่หลายเนาะใส่แค่นี้พอ เปรี้ยวก็ใส่เยอะถ้าว่าชอบเปรี้ยวก็ใส่ครึ่งเดียว <laughs> อย่าได้ใส่
น้ำแดงแล้วก็น้ำจิ้มแหนมเนืองละค่ะเนาะนี่ค่ะแหนมเนืองเนาะหั่นเรียบร้อย นี่ค่ะตัวแหนมเนืองค่ะ ตัวแหนมเนืองนะคะเนี่ยเนาะ กินกับแหนมจ้ากินแหนมน้ำกันค่ะ <laughs> อ่าอย่าเลยเอาออกอย่างละน้อยเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะกินบ่หมดเนาะเปิดแหนมเนือง เปิดแหนมเนืองค่ะส่วนผสมกะใส่กันเนาะค่ะก็จะมีถั่วป่นเนาะมีถั่วป่นแล้วก็พริก
ด้วย พริกนี่ยายไลบ่อยากใส่หลายเนาะใส่แค่นี้พอ แหนม กระเทียม กล้วย พริกนี่ยายไลบ่อยากใส่หลายเนาะใส่แค่นี้พอ เป็นน้ำจิ้มค่ะ ยั่วๆเลยเนาะค่ะ แซ่บๆ อืมค่ะ ครึ่งเดียว นี่ค่ะขาดบ่ได้เนาะผักแพรวค่ะ ผักแพรว แหนมเฮาใส่เข้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้ที่กันค่ะอย่าได้บ่ผสมหลายนะ ค่ะเดี๋ยวเรือนั่นก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะกินแหนมเนืองค่ะ แล้วเนาะ กินกับแหนมจ้า กินแหนมนำกันค่ะ <laughs> อ่ายายไลเอาออกอย่างละน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกินบ่หมดเนาะ เปิดแหนมเนือง เปิดแหนมเนืองค่ะ ส่วนผสมกะใส่กันเนาะค่ะ ก็จะมีถั่วป่นเนาะ มีถั่วป่นแล้วก็พริก
เดี๋ยวก็จะเผ็ดคือเก่าละค่ะ แตง กล้วย แตง กระเทียม อ่า มะม่วง
อ่า มีแตง มีมะม่วง มีมะเฟือง มีกระเทียม มีพริก มีกล้วยค่ะ เป็นเคียงเคียงเนาะ แล้วก็เผาเนาะ กินกับแหนมจ้า กินแหนมนำกันค่ะ <laughs> อ่ายายไลเอาออกอย่างละน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกินบ่หมดเนาะ
อืม
เปิดแหนมเนือง เปิดแหนมเนืองค่ะ ส่วนผสมกะใส่กันเนาะค่ะ ก็จะมีถั่วป่นเนาะ มีถั่วป่นแล้วก็พริกนะ
ใส่น้ำจิ้มค่ะ ยั่วๆเลยเนาะค่ะ แซ่บๆ อืมค่ะ เดี๋ยวก็จะเผ็ดคือเก่าละค่ะ แตง กล้วย แตง กระเทียม อ่า มะม่วง อืม กินแหนมเนืองค่ะ คำใหญ่ๆเนาะ กล้วย พริกนี่ยายไลบ่อยากใส่หลายเนาะ ใส่แค่นี้พอ อืม
เปิดแหนมเนือง เปิดแหนมเนืองค่ะ ส่วนผสมกะใส่กันเนาะค่ะ ก็จะมีถั่วป่นเนาะ มีถั่วป่นแล้วก็พริกนะ
กินแหนมเนืองค่ะ คำใหญ่ๆเนาะ อืม อืม ใส่น้ำจิ้มค่ะ ยั่วๆเลยเนาะค่ะ แซ่บๆ
ตรงนี้คือกันค่ะอย่าได้บ่ผสมหลายนะ ค่ะเดี๋ยวเรือนั่นก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะกินแหนมเนืองค่ะ น้ำแดงแล้วก็น้ำจิ้มแหนมเนืองละค่ะเนาะนี่ค่ะแหนมเนืองเนาะหั่นเรียบร้อย นี่ค่ะตัวแหนมเนืองค่ะ ตัวแหนมเนืองนะคะเนี่ย
ครึ่งเดียว นี่ค่ะขาดบ่ได้เนาะผักแพรวค่ะ ผักแพรว แหนมเฮาใส่เข้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้คือกันค่ะอย่าได้บ่ผสมหลายนะ ค่ะเดี๋ยวเรือนั่นก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะกินแหนมเนืองค่ะ นะแผ่นแป้งค่ะแช่น้ำเนาะแล้วเราก็จะได้ใส่ค่ะนี่เวลาเราถือน้ำมันก็จะอ่อนๆนะคะจะได้ห่อเนาะ